หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้ช่องเสกหกล้อจะมาขายรถนะครับมื้อนี้ขายรถมื้อนี้ลงวันที่3พฤษภานะครับพศ2566มื้อนี้สิมาขายรถหกล้อ115ห้างแท้ห้างแท้100%ครับบ่ต้องห่วงแอร์มีเย็นเจี๊ยบเดี๋ยวสิรีวิวข้างนอกก็ยังค่อยสิรีวิวข้างในเอาเริ่มต้นที่คัสซี่ครับคัสซี่มึงถังน้ำมันเงียบคัสซี่แท้เด้อพี่น้องมึงให้มึงใกล้ๆให้พี่น้องมึงใกล้ๆเกมมึงใกล้ๆนี่รูปเบิ่งรูปเบิ่งมือมันรูปมันบ่ของบ่ค่าเด้พี่น้องบ่มีอันปวกกินนี่คัสซี่ของแท้เด้นี่คัสซี่สดๆเลยเบิ่งรถคัสซี่ห่างแท้100%รถยาว5 เมตร 50ยางเรเดียนเก็บมายางให้เพิ่นเบิ่งยางเรเดียนยังดียางไม่เพิ่นครับแล่น200เลยรถอ่ะแล่น3,200ก็แล่นไปแล้วถ้าเจ้าสิแล่นหึงมึงออมรถเลยออมรถเร็วๆเร็วๆให้เพิ่นมึงเร็ว
โอ้รถยากตัวไหนลูกพี่
รถยาว5 เมตร 50เอาไปแจ้รถเจียวคู่บ่ตายสบายเลยเก่าหาเฮ็ดท่านเลยทางลงมาแจ้รถไถไปไถหน้าไถให้
โอ้
ทุกสิ่งอย่างมีเบิดมีพร้อมเบิด ไฟซองทะเบียนก็มีได้เกมนี่เดี๋ยวมึงไฟซองทะเบียนก็มีออกเบิดดิออกเบิดบอกพี่น้องออกเบิดเบิ่งข้างหน้าให้เบิ่งมึงต่ำๆมึงน่ะคัสซี่ ต่ำๆเลยต่ำๆเออมึงซองมึงผ่านไปเนี่ยซองมึงได้หู้น่ะซองมึงเห็นมันเห็นบ่เห็นเออ มามานี่มามึงทั้งพี่ทั้งพี่ข้างพี่ ข้างพี่นี่ ล้อคือกันเบิดนี่มาเบิ่งข้างคัสซี่นี่เบิ่งเบรกล้มได้นี่บอกเพิ่นมาเบิ่งเบรก มันน่ะล้มนำปีปีบ่ต้องห่วงแบตเตอรี่ไม่เยี่ยมอ่อง เฮ็ดมาเบิดเช็คมาพร้อมลบรถพร้อมลบบ่ง่ายเกมบอกเพิ่นรถนี่พร้อมลบ
อืม
แบนนี่
โอ้เบรกฟรียังดีตัวครับนี่
ขับลงไปยันตะคนขับเลยเมียก่อน
อืม
เบิ่งนี่ข้างหน้าเบิ่งข้างใน ข้างในปูพรมยางดีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยคนโอ้พี่น้องมึง
โอ้ หามใส่เกือบกับรถเลยป่ะลูกพี่
โอ้ยเกือบนี่วิ่งขึ้นข้างหลังหามใส่
อืม
ขี่ไปเที่ยวคาราโอเกะกับพยานคุณ
โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบป่ะครับนี่
แอร์เย็นแอร์เย็นรถห่างรถห่างรถบริษัทเนาะ
โอ้งามเลยเนาะ
นี่แอร์ อันบัดนี้สิเบิ่งรีวิวสิบอกราคาก่อนบนเบิ่งเครื่องก่อนบ่
แม่นบอกราคาพี่น้องเพิ่นก็ได้เดี๋ยวเพิ่นจะว่าโดน
เบิ่งเอาสัก เอาบอกราคาเพื่อพี่น้องบอกราคา329,000 บาทครับมาหอดเฮียนต่อรองไงครับมาหอดกินน้ำเย็นใจเย็นแล้วมาต่อเอาต่อขันเจ้าเว้าดีอาจสิลดได้หลายลดได้หลายก็ได้
อืม
ขันเว้าบ่ถือใจบ่ลดพ่อบาท
อ่า
ขันเว้าถือใจนี่ ลดให้พิเศษมาเว้าค่อยๆการเงินนี่อย่าไปเว้าแห้งอย่าไปเอกอากมาหอดเฮียนมาเว้าเบิ่งอยากได้สมมันมีเงินเท่านี้ยังค่อยเว้ากันเออบ่แม่นเว้าทางโทรศัพท์เท่านั้นเท่านี้ได้บ่เอาบ่เอาบ่เอาพี่น้องบ่เอา
เออ อืม
ลองมาหอดเฮียนมาหอดซ่านเอามันนี่ติดได้เบิ่งเบิ่ง
เออโอ้งามครับ
บวมบวม บอกบวมมาขับไอ้บวม
เจ้าขับรถ
บวม มาขับมาขับรถมาขับรถ
ครับโอ้งามพี่น้องงาม
เอองามงามให้มึง บอกพี่น้องมึง
รถใหม่ๆเลยเหรอพี่น้องป้าดพี่น้อง
เอาเดี๋ยวสิให้หลานคนเลี้ยงสร้างเขาไม่ได้สุรินทร์มามื้อนี้ละ นี่บอกมึงสร้างมีไหน ขายสร้างเงินสร้างกันสิขายกันนี่
ขายสร้างพร้อมบ่
เออ
อ๋อ
คนสุรินทร์นี่หลาน
คนสุ
มาสุรินทร์โดยตรง
อ๋อ
เบื้องหน้าตารถ
หน้าตาคนสุรินทร์นะ
เบื้องรถ เอาขับโชว์ขับโชว์
ครับเรียน300รถ
เบรกหน้าเดินหน้าถอยหลังมึงก็ตัวมึง โซ่มึงโซ่มึง ถอยหลังเออเดินหน้าปั๊บ
โอ้
แน่นอนแน่นอน เดินหน้า เบรก บ่ต้องห่วงว่าพี่น้องเบรกเบรกดีเบรกดี
โอ้เบรกไม่ต้องห่วงเบรกล้มเลย
ล้อเล่เดียนอย่างนี้แลนออกไฟเลยล้อแลนออกไฟเลย
<laughs>
เอามันยกหัวให้พี่น้องมึง ยกหัวยกหัว ยกหัวมันไอมันเฮาไหนวะ มันก็ว่าไอว่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะแต่ภาษามันเฮากับว่ามันหมามันว่าไอว่าเฮาดอกรถมันก็ธรรมดา
เอายกใส่กันนะ
เอายกซอยกัน เอายก โอ้ยเชียงเหลี่ยมยากๆบ่มึง
ดันดันดันนั่นนะโอเค
เบิ่งเชียงเบิ่งเชียง เชียงให้เหลี่ยมยากๆเลยพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งพี่น้องเชียงเหลี่ยมยากๆบ่มีหม่องซึมหม่องฟุ้ง
งาม ยังงามครับ
โอ้ยมันก็งามมาดึงให้เบิ่งมาคักๆมา ขึ้นมาครับ เป็นไงบ่มีควันทอมๆนี่พี่น้องบ่มีควันทอมทอมทอมพุ่นน่ะหาได้รถ น้ำร้อยเย็นอย่างดี น้ำร้อยเย็นนี่ คนปกติ คนปกติให้พี่น้องมึงคักมึงไงมึงไงบอกแล้วมึงไงอ่ะ เอามือแงไปมันเป็นไหนมันกัดวะ แอร์ก็มีแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์ใช้งานได้เกมบอกเพื่อนแอร์ใช้งานได้
แอร์ใจเลยเด้อครับ งามครับ
อยู่เบื้องไหนอีกให้ น้องชายรีวิวให้ไหมก็ได้ โทรวิดีโอคอลก็ได้รถจริง
พวก อะไรพาวเวอร์ป่ะ
ผมอะไรห้องเออเรียบร้อยเบิด้
โอ งามบ่ยอมเลย
เบิ่งโชครถ
อ๋อ
ไม่เบิด
แท็กซี่ห่างแท้
เบิ่งหมายเลยว่าที่นี่ รถก็ต้องห่วงรถว่ามันรถห้างรถเท่เลยพี่น้อง
อ๋องามงาม
เอาหัวลงให้พี่น้องลงมา บุ้ม
โอ้
เอาเปิดแอร์มึงเปิดแอร์มึง
เปิดแอร์
เปิดแอร์เปิดแอร์เอา มันพอฟูฟูเปิดแอร์เปิดแอร์ตามสูตรด้วย
นี่ครับเปิดแอร์ด้วยครับนี่ นะครับยังบ่ลม
แอร์
โอ้ครับเย็นเจี๊ยบเลย
แอร์เย็นนี่แอร์เย็นนี่บอกมึงมือมึง
เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับเนี่ย้
โอ ยมาหาใส่115มีแอร์
ฮะ ขึ้นปกติเลยครับ
บ่มีหรอก มีคันเดียวในประเทศไทยละ
ปกติแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ
115เสียสังลุยเสียเงาอีกต่างหากเสียสังลุยในบ้านหัวหน้า
แม่นครับนี่เสียสังลุยครับ
รถปีไหนบอกเพิ่นรถปีไหน
รถปี3 3 4ครับมึงได้เหลี่ยมได้ยาวเหลี่ยมไหมมึงเอาเหลี่ยมมากก็ได้
เอาเบิ้งกระบายเบิ้งกระบายเป็นไง
บูมาเหลี่ยมไม้เพิ่นมึงนะ
เบิ้งกระบายกระบะ
โอ้ใหม่ๆได้เลยครับเนี่ย
เสียสังลุย
อันราคาจักบาทก่อนย่านบ่ลืมลูกพี่
320,000มาต่อรองเอาห้องที่ดอกพี่น้องห้อง
ห้องไว้เอาได้เหลี่ยมมาเปิดให้พี่น้องมันไม่เสีย
มันห้องซื้อเด้บ่ได้ว่าได้ขายเลยเด้ ห้องซื้อ
นี่หน้าแรกหน้าแรก
งานแรก
นี่รถนี่
คนขายมันก็จะได้หลายเนาะพี่น้องเนาะคนซื้อก็ได้ถือ
เรียน นี่49ครับนี่ จดทะเบียนวันที่22 สิงหาปี33ครับ
รถปี33รถดีเบิ้ลละ
นี่ครับ รถห่างแท้ได้ครับนี่
วิวทั้งคันแล้วบอกเพิ่น
งานวิวมาเรียบร้อยแล้ว
115แท้บ่ตัวบ่ต้มหรอกพี่น้อง
115นะครับ
115 115 4สูบ น้ำหนัก3 ตัน 700
เอาซ้ำนี่เนาะเสียบอกวันนะ
สวัสดีครับมัน มื้อนี้ปิดคลิปแล้วบอกพี่น้อง
ฝากกดไลค์กด
สวัสดีกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้กดทุกแนวละกดไปรวดว่าจะมากดถือ กดไปทั่วที่ทั่วแดนละตามภาษาเจ้าละอ้าวสวัสดีครับ